สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่โบบาชาแนลค่ะ วันนี้โบบามี activity มาแนะนำให้ทำในช่วงที่เรากักตัว เกี่ยวกับโรคโควิด -19 นี้นะคะ แทนแดนพูดง่ายๆว่าสิ่งที่สำคัญในการดำรงชีวิตของเราก็คือปัจจัยสี่นั่นเองนะคะ ในช่วงที่เราอยู่บ้าน เราก็จะต้องทำอะไรเกี่ยวกับปัจจัยสี่นี้ ปัจจัยสี่มีอะไรคะทุกคนตอบมาสิคะ
กินอยู่เที่ยว
เดี๋ยวกินอยู่เที่ยวอะไรไม่ใช่ อาหารที่อยู่อาศัย เครื่องนุ่งห่มและยารักษาโรคค่ะ อาหารนั่นก็คืออะไรรู้ไหมคะ ในระหว่างที่เรากักตัวอยู่ที่บ้านนี้ เราสามารถทำอาหารได้นั่นเองค่ะ Activity ที่หนึ่งก็คือทำอาหาร หรือโทรสั่ง LINE MAN ก็ได้ ไม่ใช่ LINE MAN ไม่โทรสั่ง หรือโทรสั่งให้เขามาส่งที่บ้านเราก็ได้ หรือปัจจุบันนี้ค่ะ มีแอปพลิเคชันที่ไว้ใช้สั่งอาหารพวก Grab Food Get Panda อะไรอีกอะนี่แหละเยอะแยะมากมาย No sponsor นะจ๊ะ เฮ้ย ไปทำให้กินหน่อย เฮ้ย จะกินอะไรดีอ่ะ จะเอามาม่าไหม จะสั่งอะไรดี เอาปูดองเนี่ย ปูดองไข่เค็ม
เอาสเต็ก
สเต็กเหรอ เอาไอ้นี่ได้ไหมสุกี้
เอา
ส้มตำปูปลาร้า
เอาเป็ดย่าง
อูนิ
เอา
พาสต้า
เอาปลา
ดิบ
โอเค เอาหมดเลย
เอาหมดทุกอย่าง
โอเคไปสั่งมา
ใครจ่าย
เจอ <laughs> ต่อมาค่ะ ปัจจัยที่2คือ ที่อยู่อาศัย เราก็ทำความสะอาดบ้านไปสิคะ หรือถ้าเราไม่ทำ เราก็ใช้อีกคนหนึ่งทำค่ะ
ใช้ได้เลย
ทำความสะอาดบ้านนั่นเองนะคะ กวาดถูเช็ดตู้ เช็ดเตียง เปลี่ยนผ้าปูที่นอนบลาบาทำไปเลยค่ะ
ดีมาก ทำไปจ้ะ ดีจ้ะ ทำเยอะๆจ้ะ นี่มันตูดฉัน ต่อไปค่ะ ปัจจัยที่3คือ เครื่องนุ่งห่มใช่ไหมคะ พูดถึงนะคะ มันก็จะเป็นเวลาที่ดีนะคะ ที่เรานะคะ ได้มาจัดตู้เสื้อผ้าใหม่ เอาเสื้อผ้าที่ไม่ใช้แล้วกองไว้อีกกองหนึ่งเพื่อจะไปบริจาคก็ได้ หรือจะไปขายมือสองก็ได้นะคะ หรือ รีดผ้าก็ได้ หรือเราเป็นคนขี้เบื่อใช่ไหมล่ะ เราก็เอาเสื้อผ้าเก่าของเรามาทำ DIY ได้เป็นเสื้อผ้าอันใหม่จ้า จะจัดจริงๆเหรอตู้เสื้อผ้าเนี่ย
มันเยอะมาก ไปรื้อออกมาเดี๋ยวนี้
ต่อมาปัจจัยที่ 4 คือยารักษาโรคเราอยู่บ้านเราจะทำได้ไหมยารักษาโรคเดี๋ยวไม่ใช่อันนั้นนั่นก็คือเราจะต้องมีร่างกายที่แข็งแรงนั่นคือการออกกำลังกายที่บ้านหรือที่ห้องนั่นเองค่ะเช่นโยคะหรือแบบเขาเรียกว่าอะไรอะออกกำลังกายเบาๆที่
ไม่เน้นที่จะต้องใช้ area มาก หรือจะต้องมีการกระทบกระเทือนสั่นสะเทือนกับพื้นผิวมาก
กายนะ ฮึบ ฮึบ ฮึบ
พึบ นี่ เวทตั้งแต่ซื้อมายังไม่ได้แกะออกเลย 250 ต่ออันของฉัน ยังไม่ได้ใช้เลย ฮึบ
ทำแล้วหน้าอกใหญ่ขึ้นไหม ต่อมาปัจจัยที่ 5 ค่ะ อ้าวงงเถียงสิปัจจัยที่ 5 คือ อะไรคะทุกคน คืออะไร
เงิน
ถูกต้องค่ะ โอ้ทำเสียงเหมือนเรียนมาเหมือนเตรียมแต่ไม่ได้เตรียมนะจ๊ะอยู่บ้านจะทำอะไรเกี่ยวกับเงินกันได้บ้างทำงานออนไลน์นั่นเองเช่นอะไร ก็คือบางคนเนี่ยก็ work from home กันแล้วใช่ไหมคะก็สามารถทำงานประจำในขณะที่อยู่ที่บ้านได้นะคะอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง activity นะคะหรือทำงานเสริมที่บ้านก็ได้งานเสริมออนไลน์มีเยอะแยะมากมายเช่น อะไรคะคุณ
Shutterstock
Shutterstock ก็คือถ่ายรูปขายก็ได้หรือเขียนบทความขายก็ได้นะคะทำงานออนไลน์มันมีเยอะแยะมากมายเลยนะคะขายของโพสต์ใน Instagram ในเพจ Facebook ขาย eBay โอ้โหเยอะแยะมากมายค่ะคุณ แล้วก็อีกอันนึงก็คืออะไรรู้ไหมคะ ก่อนที่เราจะทำเงินเราก็จะต้องมีแบบ เขาเรียกว่าอะไรอ่ะ มีพลังไม่ใช่มีความรู้เราก็พัฒนาตัวเองไปเราก็สามารถเรียนออนไลน์ได้ด้วยนะคะทุกวันนี้ค่ะมีเว็บที่สามารถเรียนออนไลน์ได้ไม่ว่าจะเป็น
อีดูมอปะ สกิลเลน แล้วก็ MOOC
อ่านไม่ออกนั่นแหละก็คือพูดง่ายหลายเว็บมากมายเลยเราสามารถเข้าไปดูในเว็บแล้วเราก็เลือกดูว่าเราสนใจเรียนอันไหนนะคะก็จะมีทั้งคอร์สที่เสียตังค์และคอร์สที่ไม่เสียตังค์ก็ลองดูนะจ๊ะทุกคนอีกอันนึงที่เกี่ยวกับเงินเงินทองก็คือการวางแผนการเงินก็เป็นเวลาเขาเรียกเป็นเรื่องราวดีๆที่ถ้าเราอยู่ที่บ้านเราก็สามารถมีเวลากับตัวเองมากขึ้นเราก็สามารถพินิจพิเคราะห์ว่า เราจะใช้เงินเกี่ยวกับอะไรบ้างนะในปีนี้เงินมันจะมาจากทางไหนได้บ้างมันพอไหมถ้าไม่พอเราจะหาเพิ่มยังไงหรือว่าเราจะลดรายจ่ายเรายังไงนี่แหละค่ะก็เป็นเวลาที่ดีที่เราจะได้วางแผนการเงินนั่นเองโอเค เนี่ยฉันก็จะวางแผนการเงินใช่ไหมก็เงินเดือนของเธอทั้งหมด <laughs> ก็ต้องมาให้ฉัน แล้วเดี๋ยวฉันก็จะไปจ่ายค่าทำผมทำเล็บชุดใหม่รองเท้าใหม่ <laughs> เธอไปวันละ100แล้วกันนะ
ขอเพิ่มเป็น200ขอต่อเป็น200
อ่ะต่อมาค่ะปัจจัยที่6การดูแลตัวเองค่ะการดูแลตัวเองแบ่งเป็น2อย่างก็คือการดูแลตัวเองที่เป็นสุขภาพจิตและก็การดูแลตัวเองที่เกี่ยวกับความสวยความงามหรือว่าบุคลิกภาพนั่นเองนะคะสุขภาพจิตก็เช่นอะไรโอ้โหอยู่บ้านเนี่ยขอให้บอกเลยจ้าเด็กน้อยรู้เลยใช่ไหมต้องทำอะไรทำอะไร
นั่งสมาธิ
เล่นเกม <laughs> จะนั่งสมาธิก็ได้อ่ะก็คือพูดง่ายๆว่าเป็นการดูแลสุขภาพจิตตัวเองใช่ไหมจะนั่งสมาธิก็ได้หรือจะเล่นเกมก็ได้แชทคุยกับเพื่อนก็ได้หรือแชทคุยกับคุณพ่อคุณแม่โทรคุยก็ได้อย่างนี้ปลูกต้นไม้ก็ได้อ่านหนังสือก็ได้เล่นดนตรียังได้เลยหรือว่าจะดูซีรีส์ก็ได้จ้ะหมวดหมู่นี้เยอะมากจริงๆค่ะสำหรับการดูแลสุขภาพจิตตัวเองเป็นไงล่ะคะเพลินไหมคะหมดวันไปตอนไหนก็ไม่รู้เนาะ มาดิวะมาดิวะ อย่าเรียกพลอย เรียกพลอยทำไม เพื่อนไม่รับ เพื่อนไม่รับโทรศัพท์ ก็จะไม่ไปพันที จะไม่ไปพันที นี่เราก็จะปลูกต้นไม้ เพราะว่าถ้าเรารักต้นไม้ต้นไม้ก็จะรักเรา แค่มันแกนหมดแล้วเนี่ย ทำไมไม่เช็ดใบไม้บ้างเลย
อ่า <laughs> เดี๋ยวเช็ดให้
ก็อ่านหนังสือไป กินข้าวไปกินน้ำไป
กลับด้าน
อ๋อเหรอ จัน เอาทิชชู่ไหมสัน
พูดทำไมพูดไม่ซัดเลย
และก็เกี่ยวกับเรื่องความสวยความงามนะคะถ้าเป็นผู้หญิงอย่างเราก็มักหน้าไปเลยจ้าหาสูตรความงามทานั่นทานี่ดูแลผิวผิวขาวขัดตัวขัดขี้ไคลตัดเล็บทำเล็บแบบ เหมือนทำเองที่บ้านอะหัดไปหัดมาไม่แน่นะอาจจะได้อาชีพเสริมก็ได้นะเป็นช่างทำเล็บไปเลยอะไรอย่างเงี้ย โอเคไหมทุกคน เธอแรกกว่าฉันอีกอย่ามาเนี่ย
โอ้เย็นเย็น เออ เออ อย่างงี้สิคะลูกสาวแม่ เห็นไหมคะทำสวยหันมาทางนู้นสิคะลูกสาวแม่ สวยมากเลยค่ะ ใช่ค่ะ แล้วก็หรือใครอยากที่จะแบบว่าดูแลเป็นพิเศษก็เอาน้ำตบตบ
โบบาก็เอาไอเดียนะคะ เกี่ยวกับ การปฏิบัติตัวนะคะ ในช่วงกักตัว 14 วันนะคะ เพื่อที่จะป้องกันการแพร่กระจายของเชื้อโรคโควิด -19 นี้นะคะ หรือโควิด -19 นั่นแหละ พูดผิดผิดถูกอยู่ได้เนี่ย นะ ก็หวังว่าคลิปนี้คงจะเป็นประโยชน์ไม่มากก็น้อยนะคะ หรือว่าใครเบื่อ หรือไม่รู้จะทำอะไรก็พิมพ์มาบอกโบบาเลย เดี๋ยวโบบาจะพิมพ์คุยด้วยเลย โอเคนะ หรือถ้าใครมีไอเดียที่แบบนอกเหนือไปจากที่โบบาบอกนี้ พิมพ์มาบอกด้วยจะได้ทำบ้างนะคะสำหรับคลิปนี้ก็ถ้าใครชื่นชอบกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้หน่อยนะ แล้วเจอกันคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ